นี่เป็นครั้งแรกที่ TikTok เปิดตัว TikTok Shop Mall ค่ะ ซึ่งมันจะแตกต่างจาก TikTok Shop ยังไง และจะแตกต่างจากคู่แข่งที่เป็น e-commerce ยังไงไปดู หลังจากเปิดตัวจากประเทศอื่นๆมาแล้วนะคะ ล่าสุด TikTok Thailand ค่ะ เปิดตัว TikTok Shop Mall ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ ยกระดับขึ้นมาจาก TikTok Shop ที่มีอยู่เดิม ซึ่งร้านค้าที่จะสามารถเข้าสู่ TikTok Shop Mall ได้นะคะ จะต้องได้รับคำเชิญจากทาง TikTok Thailand เท่านั้น เงื่อนไขสำคัญ สาม ข้อดังต่อไปนี้ข้อแรกคือ ร้านนั้นๆเนี่ยต้องเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าเป็นห้างร้านที่ได้รับลิขสิทธิ์ในการจำหน่ายสินค้าจากแบรนด์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ข้อที่ สอง คือสามารถรับเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ และข้อที่ สาม คือต้องมีประวัติในการขายสินค้าบน TikTok Shop มาก่อน ซึ่งก็ต้องเป็นไปตามที่ TikTok Thailand กำหนด ส่วนความพิเศษที่ลูกค้าจะได้รับจาก TikTok Shop Mall นะคะ ข้อแรกคือสินค้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ สอง คืนเงินภายใน สิบห้า วันหากไม่พอใจสินค้า และข้อที่ สาม คือส่งฟรีทุกๆออเดอร์ โดยจุดแข็งที่ TikTok มองว่ามีความโดดเด่นกว่า e-commerce เจ้าอื่นๆที่นำร่องไปก่อนหน้านี้นะคะ นั่นก็คือการเป็น Shoppertainment ค่ะ หรือการทำคอนเทนต์เพื่อทำให้เกิดการซื้อสินค้าของเหล่าครีเอเตอร์บนแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมีคอมมูนิตี้ที่ทรงพลังมากกว่าแพลตฟอร์มอื่น ไหนใครเคยช้อปปิ้งในฟีเจอร์นี้กันบ้างคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไง คอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงค่ะ